ข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะคะ สุกร ไก่ไข่ ไก่เนื้อนะคะ สามารถยื่นขอรับการสนับสนุนค่าอาหารสัตว์ได้สูงสุดถึง 10,000 บาทนะคะ และสามารถยื่นขอได้ถึง 31 สิงหาคมนี้ และเนื้อหาทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นนะคะ หลักเกณฑ์ในการยื่นขอเงินจำนวนนี้จะต้องทำอย่างไร ฟังคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube วันนี้นะคะ ทางช่องก็ได้นำข่าวสารดีๆ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ เห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะ ข่าวนี้นะคะก็ได้นำมาจากเว็บไซต์ของทำเนียบรัฐบาลนั่นเองนะคะ ข่าวดีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร ไก่ไข่ ไก่เนื้อ ยื่นขอรับการสนับสนุนค่าอาหารสัตว์สูงสุด 10,000 บาทได้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กล่าวไว้ว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้แก่สุกร ไก่ไข่ ไก่เนื้อที่ต้องการเข้าร่วมโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์ปี 2566 นะคะ ดำเนินการโดยคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเชื่อมโยงอาหารสัตว์ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะคะ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ สามารถยื่นเข้าร่วมโครงการได้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ หลังจากโครงการดังกล่าวนะคะ ได้ขยายเวลาในการยื่นขอรับการสนับสนุนจากเดิมจะสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ได้ยืดระยะเวลามาถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นั่นเองนะคะ โครงการดังกล่าวนะคะ ได้ช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์รายย่อย รายเล็ก และรายกลางที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้เลี้ยงสัตว์ไว้กับกรมปศุสัตว์นั่นเองนะคะ ได้รับมาตรฐานฟาร์มไม่น้อยกว่า GFM นะคะ คือมีระบบป้องกันโรคและการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสม หรือมาตรฐานอื่นๆที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ โดยจะสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์นะคะ ในอัตราไม่เกินกิโลกรัมละ 1 บาท ปริมาณรายละไม่เกิน 10 ตันนั่นเองนะคะ หรือวงเงินสนับสนุนรายละไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ ทั้งนี้นะคะ ได้กำหนดจำนวนการเลี้ยงสัตว์ตามเกณฑ์ก็คือผู้เลี้ยงสุกรไม่เกิน 5,000 ตัว ผู้เลี้ยงไก่ไข่ไม่เกิน 100,000 ตัว และผู้เลี้ยงไก่เนื้อไม่เกิน 100,000 ตัวนะคะ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์ เพื่อดูแลเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะคะ ในการบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์และอาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูปนะคะ ที่ปรับตัวสูงขึ้น รวมถึงเพื่อส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะสุกรนะคะ ไก่ไข่ไก่เนื้อซึ่งเป็นสินค้าปศุสัตว์สำคัญและจำเป็นต่อการบริโภคของประชาชนนั่นเอง เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะคะ ที่ต้องการยื่นคำร้องขอรับการสนับสนุนนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดคำขอจากระบบนะคะ ขอรับการสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์นะคะ ได้ที่เว็บไซต์นะคะ http นะคะ feed นะคะ ก็คือ feed.dit.go.th นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเว็บไซต์ไว้ให้นะคะ หรือติดต่อขอรับที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัด หรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะคะ หรือสำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะคะ และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนั่นเอง โดยยื่นคำขอเข้าร่วมโครงการได้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ เขาก็ขยายระยะเวลามาให้นะคะ คือก่อนหน้านี้ก็คือจะสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ 12 สิงหานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครนะคะที่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร เลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะไปดาวน์โหลดเอกสารนะคะ เพื่อที่จะขอสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์นะคะ หรือสามารถเข้าไปติดต่อที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ หรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดของท่านได้เลยนะคะ ก็จะได้สูงสุดรายละไม่เกิน 10,000 บาทนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดนะคะที่ไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ